อะไรกัน
ตูดโบตูดโบ
ใช่อยู่
ตูดโบตูดโบไอ้เหี้ย
ตูดเด้ง ตูดองค์นุ่มกว่า
ฮะ
เชื่อเชื่อ
ฮะ มึงพูดเลยถึงตูดกูอะ
ตูดนุ่มสะดุ้งโหยง
ตูดเด้ง ตูดองค์รับจบ
มีปัญหาอะไรกับตูดกู
พูดเหมือนนักเลงไอ้เหี้ยแต่ไม่น่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
แม่งจากแฟนกลายเป็นตูดไอ้เหี้ย
มันพูดถึงตูดกู ให้กูตอบไงอะ
แหมเอ้ยมีปัญหาอะไรกับตูดกู
น่ากลัวจัง กลัวการตื่นมาแล้วไม่มีเน็ตวะ
กลัวตื่นมาแล้วไม่มีเธอเลย
มีตูดองค์อะดิแม่ง
ใช่เหรอ
คิดถึงวะ
พี่
ทำไมถึงเป็นตูดกูอะ
ก็พี่ชอบไง
ห่วงทำไม
หวงดิไอ้เหี้ยมีแฟนแล้วนะเว้ย
ตูดก็ใช้คนเดียวไอ้เหี้ยเพิ่มมาอีกสักคนหนึ่งให้ใช้ด้วยไม่เป็นไร
เออ
มันไม่มีคนใช้
แฟนมึงไม่ได้ใช้ตูดมึงนี่ กูใช้ตูดมึงเองไง
แม่งพูดว่าหมาอย่างเงี้ยกูเก็บตูดกูไว้นะเว้ย
เด้งๆเลยนะเว้ยพี่
ใช่อยู่
ใช่เหี้ย
โดนกูทำบักเบ็ด
ทำได้ให้ต่อยองค์เลยให้ต่อยตูดองค์เลย
ไม่เอาไม่ต่อยเก็บไว้
ต่อยอะ
มันจะตก
มันจะเสียนะเว้ยมันเป็นแผลอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่
โอ้ยแพ้โอ้กูลืมไปเลยโอ้ย
ดีอะ เออมันจะเสียไม่ดีนะเว้ย เราต้องถนอมไว้ดีๆนะ
มึง stream อยู่ใช่ไหม
ใช่ กูจะตัดตอนไอพีพูดไปแล้วส่งให้ห้องหนึ่งห้องสอง
คนดูจะรู้สึก คนดูจะคิดไง
ก็คิดว่าไอพีชอบตูดเลยอง
คิดว่าตูดมึงจะนุ่มขนาดไหน
เออ <laughs> ใช่ใช่คราวนี้แบบว่าเขาจะ DM มึงบอกไปว่าตูดนุ่มไหม
รออะไรฝนตกเลย
ขอดูตูดหน่อยนุ่มจริงหรือเปล่าเนี่ยอองลีตูดนุ่มนะเว้ย ใช่อ่ะ โคตรเท่
ตูดเด้งดิ
อองลีตูดเด้งนุ่มหน่อย
แม่งไอ้องค์โดนคุกคามทางโลกออนไลน์อะ
ทางโลกออนไลน์ไอ้เหี้ย
มึงก็แหละตามกูไอ้เหี้ย
เออมึงไงพี
อะไร
อ๋อแล้วมึงจะปฏิเสธทำไม
ยังไม่ได้ปฏิเสธเลย
แล้วมึงจะยอมรับทำไม
ยอมรับไง
เชียเพราะมึงชอบตูดเออจริงใช่ไหม
ถูกต้อง